ดีจ้า มื้อนี้ยายบุ๋มก็สิมาอ่านต้มก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ลองเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกเนาะ ก่อนอื่นก็สิใส่เครื่องเทศไปซะก่อนเด้อพี่น้อง อ่า แล้วก็มีกระดูกหมู กระดูกหมูที่ยายบุ๋มต้มไว้นี่ก็คือแบบว่าต้มลวกไว้แล้วจ้า คือว่าบ่ให้อ่า เอาน้ำคาวเอาน้ำไขเพิ่นออกเนาะ เพื่อจะให้น้ำมันใส น้ำซุปใสไป ใส่ไปเลยจ้า ถ้าเราต้มน้ำออกเนี่ยน้ำซุปมันจะใสเด้อจ้า ถ้าให้เดือดก่อนเนาะพี่น้อง ส่วนน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ เราจะใช้น้ำกระเทียมดองไปน้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ไปน้อยหนึ่งปรุงรสตามปกติเฮานี่แหละ แล้วก็ใส่ผงนัวจ้า ไปหน่อยหนึ่งนะคะ เติมด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ เกลือหยิบมือหนึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ตามที่เรากะเลยนะคะ เพราะเราทำกินแบบบ้านๆจ้า จากนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงนะคะ หั่นต้นหอมผักชีไว้จ้า น้ำซุปเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ใกล้แล้วจ้า ใกล้สิได้เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า แล้วก็สิพอใกล้สิสุกแล้วสิใส่หัวไชเท้าไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อให้น้ำซุปเพิ่นหวานนะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็จะมาช้อนฟองออกนะคะ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ใส่มือเดียวถ่ายจ้ะ ก็เลยอั่นบ่ถนัดปานใด ค่อยช้อนฟองออกนะจ๊ะเนาะ ถ้าบ่ช้อนน้ำมันก็สิบ่ใส ทำให้น้ำขุ่นค่ะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ ใกล้แล้ว ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เราก็ได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว อันนี้คือหมูสับ หมูสับที่ลวกไว้ กระเทียมเจียว พริกป่น ส่วนน้ำส้มสายชูนี่เราค่อยเอาใส่ทีหลังก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเราเฮ็ดน้อยน้อยเฮ็ดแบบบ้านบ้านกินอยู่เรือนผู้ เอ่อ ครอบครัวน้อยน้อยจ้ะพี่น้อง ต้มก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกเด้อจ้ะ ก็สิเริ่มมาเบิ่งหม้อเด้อจ้ะ หม้อก็สิเริ่มสุกแล้วพี่น้อง หม้อก๋วยเตี๋ยวเริ่มสุกแล้วจ้า เราสิมาช้อนฟองออกเนาะพี่น้อง ค่อยๆช้อนฟองออกเรื่อยๆค่ะ พอเดือดมากแล้ว เราก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้า ใส่ลูกชิ้นเข้าไปเลยจ้า ใส่แบบจุกๆเลย เพราะเราทำกินเอง เราไม่ได้ทำขายนะคะ เราใส่เยอะๆไปเลยค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะวางหม้อ แล้วก็สีต้มน้ำแยกหม้อเด้อจ้า เพื่อสิลวกเส้นจ้า เราทำกินแบบบ้านๆนะคะ เราก็จะใส่เส้นไปแบบปกติเฮานี่แหละจ้ะ ค่อยตักเอาพี่น้อง เพราะว่ายายบุ๋มบ่มีอ่าแนวลวกเส้นเนาะ เพราะว่ายายบุ๋มเฮ็ดกินแบบบ้านๆแบบเจ้าของเองจ้า พอลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุง เราชอบอะไรเราก็ใส่ไปอย่างนั้นค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมเจียวแล้วก็หมูสับนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราใส่เครื่องไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะกินไม่หมดค่ะ ต้นหอมผักชีหน่อยนึงค่ะ ยายบุ๋มชอบกินใบตังโอนะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็มาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวที่เราต้มไว้นะคะ เครื่องแน่นๆเลย เราก็จะตักน้ำใส่เลยค่ะ พร้อมเครื่องนะคะ กระดูกหมูน้ำซุป ว้าว เพื่อนๆค่ะ น่ากินบ่พี่น้อง มาเด้อจ้ามากินกับยายบุ๋มมาเนี่ยยายบุ๋มต้มหลายหลายพี่น้องเลย ใส่หลากหลายอย่างพะโล้พะงาน ใส่แน่นๆไปเลยจ้ะ ก็เอากระดูกหมูใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิแซ่บ เด็กๆชอบ เด็กๆไม่ชอบใส่ผักนะคะ ชอบใส่กระดูกหมูจ้า น้ำซุปใส่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เครื่องแน่นๆ เครื่องยั่วๆเลยจ้ะ ทำกินเองเราอยากกินอะไรเราก็กิน เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยังไงพี่น้อง มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องมานี่แซ่บๆจ้า